สำหรับชาวลัคนากันย์ ถือว่า ช่วงนี้นะครับพฤษภามิถุนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ โชคดีในเรื่องของ โชคดีหรือโอกาสดีอย่างใหญ่หลวงในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับเนื่องจากว่า ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวโชคลาภ ดาวความสะดวกสบายดาวอุดมสมบูรณ์เนี่ย ขนาดใหญ่นะครับได้โคจรมาอยู่ในภพการงานธุรกิจนะก็จะส่งผลดี ในเรื่องงานธุรกิจตลอด1ปีนี้ตั้งแต่พฤษภาคม นี้เป็นต้นไปนะครับนะอันนี้ก็ไปถือว่าเข้าเดือนที่2นะครับที่ ดาวพฤหัสยังสถิตอยู่ที่ภพ การงานนะครับ สำหรับการงานในเดือน มิถุนายนนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะครับ เนื่องจากว่า ในการทำงานเนี่ยมันก็ต้อง พิจารณาตัวเราไม่ได้ครับมันก็ต้องพิจารณาคู่ครองด้วย บุตรบริวารด้วยลูกจ้างพนักงานด้วยที่จะมาขับเคลื่อนนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหรือบุตรบริวารลูกจ้างเนี่ยให้ความร่วมมือนะในเรื่องงานธุรกิจของท่านในเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างดีนะครับ และช่วงปลายเดือนนะครับช่วงที่ดาวพุธ ได้โคจรเข้าสู่ภพลาภะครับ ก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของงานธุรกิจ เพิ่มไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นถือว่าเดือนนี้ ดีอันดับหนึ่งเลยคือเรื่องงานธุรกิจนะครับ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่เนื่องจากว่าดาวความรักคือดาวศุกร์เนี่ย โคจรอยู่ในภพมรณะนะและบังเอิญว่าดาวศุกร์เนี่ย มันเป็นดาวการเงินด้วยการเงินไปตกมรณะมันก็มีเหตุให้จ่ายเงินค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีช่องทางในการจ่ายเงินนี่เยอะแยะเลยนะ งานดีแต่ว่าเงินมันมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายนะครับมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ การต่อมาดาวเสาร์เมื่อมันอยู่ในภพคู่ครองเนี่ยมันก็ จะดูไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่หรอกนะครับมันมีภาระมันมีเครียด เรื่องเครียดเรื่องกังวลอะไรบางอย่างนะครับนะครับ มาดูรายละเอียดดีกว่านะครับนะ ก่อนอื่นก็ขอ พูดถึงดาวพฤหัสก่อนนะครับ พฤหัสตัวนี้ก็มาจาก คู่ครอง ปัตตนิคู่ครองแล้วก็พันธุนะครับ มาอยู่ในภพ การงานธุรกิจนะที่ราศีมิถุนนะครับ ก็คือ12ปีมี1ครั้งนะ12ปีมี1ครั้ง ที่ดาวพฤหัสที่มาอยู่ในภพ การงานธุรกิจหรือว่า1ปีเนี่ยนะจากนี้ไปเลยเนี่ยถือว่า เป็นโอกาสดี อย่างที่สุดเลยในเรื่องของการงานธุรกิจใครที่ ลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรก่อนหน้าเนี่ยยังไม่สำเร็จเนี่ยก็จะมาสำเร็จในช่วงที่พฤหัสมาอยู่ในภพ กัมมะที่ราศีมิถุนนี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องเร่งเต็มที่นะครับเร่งเต็มที่เลยนะครับ พักเรื่องสนุกสนานอะไรไว้ก่อนนะครับนะ สำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ มันจะมีดาวพุธมาอยู่ด้วยนะดาวพุธก็คือดาวตัวท่านนะครับ เห็นไหมครับ มาอยู่ตั้งแต่3มิถุนายนนะครับคลิปนี้ผมบันทึก วันที่5มิถุนายนนะครับตอนนี้ก็5ทุ่มนะครับ5มิถุนายน ดาวพุธนี่ดาวประจำตัวท่านมาอยู่ที่ภพ กัมมะด้วยท่านก็จะมาสนใจงานนะครับ มาทุ่มเทมาสนใจเอาใจใส่ในเรื่องงานธุรกิจแล้วก็มีดาวพฤหัสมาอยู่ร่วมด้วยก็ถือว่า ดาวพฤหัสเป็นดาวสตินะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนดีนะครับในตัวดาวพฤหัสนะครับ แต่ว่า ในช่วงต้นเดือนนี้ ตั้งแต่1มิถุนาจนถึง14มิถุนาเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวเจริญวินาศมาอยู่ในภพ สุภะเนี่ยแปลว่าผู้สนับสนุนช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างาน มันจะมีปัญหานิดนึงนะอย่าไปขัดใจหัวหน้างานขัดใจผู้หลักผู้ใหญ่นะต้องตามใจนะครับไอ้ช่วงวันที่1มิถุนาถึง14มิถุนา2สัปดาห์แรกเนี่ยนะครับ เพราะดาวยังให้โทษอยู่นะ แต่ก็ มีดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้ โดยพฤหัสโดยความหมายของตัวดาวก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วดังนั้นก็คือไม่ร้ายแรงเท่าไหร่นะครับแต่มันจะดี 100% เลยก็คือตั้งแต่15มิถุนายนเป็นต้นไปครับที่ดาวอาทิตย์เนี่ยออกจากดาวมฤตยูแล้วมาอยู่ในภพการงานนี่เป็นคู่มิตรด้วย งานก็จะดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะแต่ตอนนี้เอามาต้นเดือนก่อนนะ อันนี้สมผุดดาวต้นเดือนนะครับสมผุดดาวกลางเดือนนะครับสมผุดดาวปลายเดือนเนี่ย23มิถุนาเนี่ย ดาว พุธดาวเจ้าเรือน ดาวเจ้าดาวประจำตัวก็แล้วกันนะครับ จะโคจรมาเข้าเรือนลาภะเนี่ย บอกเขาจะดีเลิศเลยนะครับ ทีนี้มาเอาตรงนี้ก่อนนะเอาตรงนี้ก่อน การที่ดาวพุธดาวประจำตัวมาอยู่ในภพ กัมมะเนี่ยการงานธุรกิจเนี่ย ท่านจะมาทุ่มเทเอาใจใส่นะครับการงานเนี่ยมันก็ต้องดาว พิจารณาบุคคลอื่นด้วย เราไม่พิจารณาดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ที่มาเล็งลัคนาตรงนี้เสาร์นี่มาจากปุตตะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกจ้างพนักงานนะครับ มาอยู่ในภพเรือนที่ดี หลังจาก มาอยู่ในตรงนี้มา2 ปีกว่าเกือบ3 ปีนะครับ ก็จะหมายถึงว่า สภาพการทำงานอันนี้มาอยู่ในหมวดการงานนะการงานก็คือว่าท่านจะได้บุตรบริวารลูกจ้างเนี่ยมา ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับนะ แต่ว่าไอ้เรื่องบุตรบริวารเนี่ยมันก็มี บริวารมีบุตรมีลูกท่านบางคนนะที่ว่า ยังไม่ได้อย่างใจท่านนะครับนะอาจจะขัดแย้งหรืออาจจะ มีเรื่องหนักใจกับเรื่องบุตรบริวารหรือลูกจ้างบางคนนะครับนะ คือมันจะมีบางคนนะมันไม่ได้100%นะ 80% นะลูกจ้างพนักงานนะดีนะครับแต่มีอยู่ 20% นะมีส่วนน้อยที่ว่า ท่านยังหนักใจยังลูกจ้างหรือบุตร หรือลูกอ่ะยังสร้างปัญหาอยู่นะแต่เป็นส่วนน้อยนะแต่โดยรวมถือว่าดีนะครับนะ และเรื่องบุตรบริวารเนี่ย นะครับ ผมดูแล้วเนี่ย ท่านอาจจะชักชวนหรือเชิญชวนหรือชักชวนหรือเรียก บุตรหรือชวนลูกน้องลูกจ้างท่านลูกเก่าๆอ่ะลูกน้องเก่าๆอ่ะลูกจ้างเก่าๆท่านเนี่ย เรียกกลับมาร่วมงานกับท่านเหมือนเดิมนะอันนี้เป็นข้อดีนะมันจะเป็นแบบนี้นะกลับมาร่วมงาน กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับคือโดยสรุปก็คือว่าเรื่องงานธุรกิจในเดือนนี้เดือนมิถุนายนเนี่ยคือคู่ครองให้ความร่วมมือดีบุตรบริวารลูกจ้างให้ความร่วมมือดีได้จะเรียก ลูกของเราหรือว่า ลูกน้อง ลูกจ้างเราเก่าๆเนี่ยเรียกกลับมาทำงานมาร่วมงานกันเหมือนเดิมนะสรุป ก็คือดีนะครับนะถือว่าดีเลยนะครับทีนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ กลุ่มดาวชุดต่อไปนะครับก็คือ ดาวศุกร์นะดาวศุกร์ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ มันมารู้สึกอยู่วันที่2นะ2มิถุนาเนี่ยผมไม่ได้เขียนนะ มันจะเลอะนะเขียนมากก็เลอะนะครับ อยู่ดาวศุกร์นี่ออกจากไอ้ที่ราศีมีนเนี่ยยกจากราศีมีนมาอยู่ตรงนี้2มิถุนายนนะครับ เป็นดาวการเงินดาวการเงินมาอยู่ในภพมรณะนี่ก็คือ ไม่ค่อยดีนะครับนะมีจ่ายเงินนะครับนะแล้วก็มีดาวราหูด้วย ศุกร์โยกกับราหูราหูเล็งอังคารเนี่ยดาว3กลุ่มนี้ส่งผลอย่างไงนะครับ ก่อนเล็งก็ต้องนี้ก่อนว่า ดาวการเงินมาอยู่ตรงนี้นะครับ การเงินไปตกมรณะนะครับมันก็จ่ายเงินนะครับหนึ่งจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของแก้ปัญหาเรื่องบุตรบริวารลูกจ้างบางคนนะครับนะ จ่ายเงินประการที่2นะครับจ่ายเพื่อซื้ออุปกรณ์เครื่องมืออะไรใหม่ๆนะครับที่มาทดแทนเครื่องมือเก่าๆที่มันสูญหายไปหรือมันเสื่อมมันหมดสภาพการใช้งานไปเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินซื้อมาใหม่นะครับเนี่ยจ่ายเงินอย่างที่2นะครับ จ่ายเงินประการที่3นะครับนะจ่ายเงินเพื่อ ต่อสู้คดีความนะสำหรับบางคนที่มีคดีความนะ เนี่ยเพราะว่าอังคารอยู่ในภพวินาศเนี่ยวินาศว่าคดีความเนี่ยบางคนที่จะไปจ่ายเงินเพื่อ จ้างทนายสู้คดีนะครับนะเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับเพราะว่า อย่างที่4จ่ายเงินเพื่อการโฆษณาประชาสัมพันธ์สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองหรือองค์กรของตัวเองนะครับบริษัทของตัวเองนะครับนะเรียกว่า คือบางคนก็ปรับปรุงอาคารปรับปรุงสำนักงานใหม่ทาสีใหม่เนี่ยเพื่อมาดูแบบว่า ภาพลักษณ์ท่านมันดีขึ้นนะครับออกแนวนี้นะ และ ชาวลัคนา ราศีกันบางคนเนี่ย อาจจะต้อง จ่ายประกันที่5เนี่ยคือไปใช้หนี้นะครับเห็นไหมดาวราหูมาอยู่ในภพอริเนี่ยอริแปลว่าหนี้สินสำหรับลัคนากันบางคนที่มีหนี้สินเนี่ยก็ต้อง เอาเงินไปจ่าย งวดหนี้สินที่มันครบกำหนดจ่ายเนี่ยมันก็เครียดนะครับนะเครียดนะครับ เพราะว่า ประการต่อมาเนี่ย ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยมันดูเอ๊ะลัคนาราศีกันนี่จนหมดเลยเสือยากจนไม่ใช่ครับนะ ลัคนาราศีกัน ที่รวยที่เป็นเจ้าหนี้บ้างอ่ะ กรณีที่ลัคนาราศีกันที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเวลาไปทวงหนี้นะครับเห็นไหมราหูเนี่ย มาอยู่ในภพอริเนี่ย ราหูคือนักเลงนะครับลูกหนี้บางคนอาจจะใจร้อนครับนะ มีแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อท่านนะ ท้าตีท้าต่อยนะครับมันมีราหูตรงนี้มันถูกดาวอังคารเล็งด้วยนะก็ต้องระวังนะเวลาไปทวงหนี้ก็ต้อง ระวังคำพูดด้วยนะครับนะ คือผมดูดวงดาวเนี่ยลูกหนี้ไม่น่าไว้ใจนะครับนะคือการทายดวงเนี่ยมันทายสาธารณะเนี่ยท่านต้องเข้าใจนะครับว่า คือคนลัคนาเดียวกันเนี่ยนะ แต่ว่า บางคน ลีลาชีวิตไม่เหมือนกันนะคนจนก็มีคน ผู้หญิงก็มีนะผู้หญิงที่มีบุตรก็มีผู้หญิงโสดก็มีนะครับ เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานเป็นราชการนะทำงานส่วนตัว บางคนก็แต่งงานแล้ว นะบางคนก็แต่งงานแต่ว่าไม่มีบุตรอย่างนี้บางคนก็เป็นเจ้าของกิจการที่ไม่จ้างพนักงานบางคนก็เป็นเจ้าของกิจการที่มีลูกน้องบริวารนะครับนะ มันมีหลากหลายอาชีพนะครับหลากหลายกลุ่มในการที่จะมาทำคลิปให้มันตรงให้มันโป๊ะเชะให้มันแม่นเนี่ย มันยากนะครับมันยากผมก็ทายรวมๆนะท่านก็ไปดัดแปลงคำทำนายเอานะครับนะครับ ทีนี้วิเคราะห์วิจารณ์ดาวต่อไปนะครับ ดาวเสาร์นี่ย้ายมาตั้งแต่วันที่19พฤษภาเดือนที่แล้วนะครับนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเอาเลขกลมๆก็2 ปีครึ่งนะครับนะแต่จริงๆมาอยู่ตรงนี้วันที่23สิงหานี่ก็จะถอยกลับมาอยู่ที่ โคจรถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุมภพอริเหมือนเดิมนะครับจะย้ายถาวร วันที่วันวาเลนไทน์กุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยที่ดาวเสาร์จะมาอยู่ในภพมรณะ แล้วก็ไม่กลับไม่ถอยกลับมาอยู่ที่ราศีกุมอีกแล้วนะครับเอาทีนี้เอาเดือนนี้ก่อนนะเสาร์อยู่อย่างเงี้ย ส่งผลยังไงครับ เสาร์นี่เป็นดาวเคร่งเครียดวิตกกังวลนะ คิดมาก รับภาระนะครับนะ แล้วมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยมันก็ต้องทายเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองแล้วนะครับนะ สำหรับ ก่อนหน้านี้1 ปีครึ่งเนี่ยดาวราหูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับผมไม่ทายแล้วนะเดี๋ยวเสียเวลานะครับ คือมันเป็นดาวบาปเคราะห์เหมือนกันนั่นแหละคือราศีกันนี่จะโดนหนักนิดหนึ่งนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะเพราะดาวราหูเนี่ยมันก็เป็นดาวเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วไอ้ดาวเสาร์นี่ก็ดาวโทษทุกข์ทายเสาร์มันอยู่อย่างนี้มันเครียดอยู่แล้วละผมก็เคยถูกดาวเสาร์เล็งลัคนานะครับผมก็รู้ดีนะครับ นะ ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะครับ คนโสดนะคนโสด ก็จะมีคู่นะครับมีคู่ ตอนที่ ลัคนากันย์ตอนที่ดาวราหูตรงนี้บางคนก็มีคู่นะครับมีคู่และก็เลิกลาไปแล้วในขณะที่ดาวราหูยังโคจรอยู่ไอ้ภพ คู่ครองที่ราศีมีนนะ ลัคนากันย์บางคนก็มีคู่ในขณะที่ในอดีตนะมีคู่ในขณะที่ ดาวราหูยังโคจรอยู่ภพคู่ครองนะครับ และตอนนี้ก็ยังไม่เลิกลากันนะเห็นไหมครับ มันมีเยอะแยะราศีกันนี่มันไม่เหมือนกันหรอกนะครับนะ ก็คือว่า คน ราศีกันที่โสดไม่ว่าหญิงว่าชายนะครับราหูดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่อีกครั้งหนึ่งนะครับมีเพศตรงข้ามเข้ามาสานสัมพันธ์ในเชิงความรักนะครับนะ แต่ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวรับภาระมีความเคร่งเครียดนะครับนะ มันก็จะ ยังไงดีล่ะ คือมีคู่มาพร้อมกับมีภาระอะไรติดตามมานะครับนะ ทีนี้ข้อดีของดาวเสาร์นะครับนะดาวเสาร์เนี่ย ในด้านดีที่ผมจะทายนะครับ สำหรับที่ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะท่านมีความคิดที่จะ ผลักดันคู่ครองของท่านเนี่ยให้มีบทบาทที่สูงขึ้นนะอันนี้เป็นข้อดีของดาวเสาร์ที่มาอยู่ตรงนี้นะครับนะเนี่ยผมพยายามจะเค้นคำทำนายมาที่มันแปลกแตกต่างจากช่องอื่นนะครับ นะครับ อันนี้เป็นด้านดีนะ ถือว่าเป็นด้านดีเลย ผมทายมาถึงตรงนี้นะครับ ลีลาชีวิตโดยรวมของคนลัคนากันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับงานธุรกิจก็ดีคู่ครองความรักก็ถือว่าใช้ได้นะผมใช้ว่าใช้ได้นะ เรื่องบุตรบริวาร ลูกน้องลูกจ้าง เกียรติยศศักดิ์ศรีบารมีเครดิตความน่าเชื่อถือของท่านก็ดีขึ้นครับทำไมไทยดีขึ้นล่ะเพราะดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยปุตตะว่าอำนาจบารมีเครดิตความภาคภูมิใจ ขวัญกำลังใจความฮึกเหิมนะความคึกคักในจิตใจเนี่ย มาโคจรอยู่ในภพที่ดีนะครับนะเล็งลัคนาคือตำแหน่งเล็งลัคนาคือตำแหน่งเสน่หานะครับนะตำแหน่ง popular นะครับ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะนะผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะถือว่าชีวิต มันทิศทางไปทางที่ดีเป็นส่วนใหญ่นะครับนะดีเป็นส่วนใหญ่ นะครับ งานธุรกิจมันขับเคลื่อนไปทางที่ดีนะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์ดาวชุดต่อไปครับดาวอาทิตย์ดาวมฤตยู วันที่1ถึงวันที่14ก็คือ2สัปดาห์แรกนะครับของเดือนมิถุนายนนี้ อาทิตย์เกาะติดกับมฤตยูนะครับผลส่งผลเสียครับนะเสียเพราะอาทิตย์ส่วนหนึ่งก็มาจากเจ้าเรือนวินาศเจ้าเรือนวินาศอยู่ในภพสุภะสุภะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้าการต่างประเทศไอ้เรื่องที่ว่ามาทั้งหมดนี่เสียหมดเลย เสียนะครับ ยุ่งยากนะ มันไม่ใช่ว่าล้มเหลวไม่สำเร็จนะไม่ใช่นะ ก็คือว่า เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันก็สำเร็จนั่นแหละแต่ว่าโอ้มันยุ่งยากเหลือเกินอ่ะมันฝ่าด่านฝ่าอะไรเยอะถ้าท่านอึดถึกทนสู้ไม่ถอยเนี่ย ก็สำเร็จนะครับนะ สุภาพว่าต่างประเทศ ไปเรียนต่างประเทศเดินทางต่างประเทศพวกค้าขายต่างประเทศ import export เนี่ย ดาวมันอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยุ่งยากจุกจิกมีปัญหา วุ่นวายเดือดร้อนเกิดความเข้าใจผิดนะ <coughs> นะครับ มีความกดดันนะ หลายๆอย่างนะแต่ถ้าเราสู้ไม่ถอยนะครับมันก็สำเร็จนะครับนะสำเร็จคือมันไม่ง่ายนะมันไม่สะดวกสบายนะ ดังนั้นเนี่ยดวงดาวแบบนี้นะผมมองปั๊บเดียวผมรู้เลย อัตหิอัตโนนาโถครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับนะครับ อย่าหวังความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ท่านจะต้องทำงานหนักให้2 เท่านะครับทำงานให้หนักขึ้นนะครับจะสำเร็จครับ อาทิตย์วินาศอยู่ในภพสุภะเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ ระวังผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจผิดนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้าใจเราผิดเราก็ไม่ต้องไปเถียงหรอกนะ ให้อารมณ์ดีๆให้สถานการณ์ดีๆเราก็ไปอธิบายนะครับนะอันนี้คือวิธีใช้ประโยชน์จากดวงดาวนะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ จะเข้มงวดกับท่านนะครับจุกจิกจู้จี้เข้มงวดจับตาท่านเพ่งเล็งท่านนะครับนะไม่ต้องไปน้อยใจนะครับนะคนทำธุรกิจส่วนตัวนะครับนะ ลูกค้าก็ซื้อยาก ถามเยอะสอบถามเยอะนะท่านก็ต้องอดทนนะ มันก็ได้ขายนะครับนะครับ ในความรู้สึกของท่านนะครับท่านจะพบว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะทำให้ท่านอึดอัดใจผู้ใหญ่กดดันท่านนะครับนะ แต่ก็ต้องอดทนนะดาวเป็นแบบนี้ไง แต่พอกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับผมทายลวดไปเลย วันที่15เนี่ย ดาวอาทิตย์ ย้ายออกจากภพสุภาพแล้วไม่ได้ล่วงมฤตยูแล้วนะ มาอยู่ในภพเรือนที่ดีด้วยแล้วมาร่วมพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่อีกอาทิตย์ร่วมกับพุธก็เป็นคู่มิตรกันอีกนะสามประสานเนี่ยแล้วอยู่ในภพเรือนที่ดีด้วยนะครับ งานก็จะดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุน เข้าใจเราแล้วลูกค้าก็จะ โอเคกับเรานะมีทัศนะที่ดีกับเราลูกค้านะครับนะก็จะไปต่างประเทศก็ราบรื่นนะ สินค้านำเข้าส่งออกอะไรต่างประเทศก็ราบรื่นหมดอ่ะติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจก็ราบรื่นหมดติดต่อส่วนราชการเนี่ยอาทิตย์มาถึงราชการเนี่ยก็ราบรื่นนะดาวอาทิตย์ดาวราชการอยู่ในภพการงานเนี่ยติดต่องานราชการที่มันเกี่ยวกับ ราชการเนี่ยก็ราบรื่นหมดนะครับนะครับอดทนเอานะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ดาวชุดต่อไปนะครับดาวอังคารกับดาว อังคารนะครับอังคารวันที่6ไอ้ช่วง1 ถึง 5เนี่ยไม่ต้องไปวิจารณ์มัน5 วันนะครับ ก็คือต้นเดือนเนี่ยมิถุนายน6 มิถุนายนเนี่ยดาวอังคารมาอยู่ ในภพวินาศนะครับเล็งกับดาวไอ้ราหูนะ ส่งผลยังไงครับ ส่งผลเสียครับอังคารอยู่ในภพวินาศก็ให้โทษอยู่แล้วนะศัตรูลับๆนะวินาศก็คือศัตรูลับๆนะครับราหูที่อยู่อริอริก็คือศัตรูเปิดเผยนะ คือภพอริแปลว่าศัตรูคู่แข่งนะครับตัวบิ๊กเบิ้มเลยนะคอยกลั่นแกล้งราหูก็คือกลั่นแกล้งอิจฉา ขู่เข็นขู่กรรโชกนะวางอำนาจบ้าอำนาจนะครับจัดฉากสร้างภาพโอ้โห นะอันนี้คือ ข้อเสียของดาวราหูที่มาอยู่ตรงนี้นะครับนะ ให้ผมเลือกนะระหว่างดาวราหูมาอยู่ในภพเรือนที่ดีเนี่ยกับราหูอยู่ในภพอริเนี่ย ราหูอยู่ภพอริคือท่านมีดาวราหูท่านมีนักเลงเป็นศัตรูนะดีเหรอนะครับนะราหูเล็งลัคนา ดีอีกราหูก็เล็งลัคนาผมหลายรอบแล้วนะผมก็โชคดีทุกครั้งนะครับนะ อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนนะเดือนมิถุนายนนี้ดาวแบบนี้เล็งกันทั้งเดือนเนี่ยส่งผลยังไงครับ ให้โทษประการที่หนึ่งนะครับนะท่านจะต้องระวังปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดจากพี่น้องของท่าน หรือเพื่อนฝูงของท่านนำปัญหามาให้ครับพี่น้องเพื่อนฝูงนำปัญหามาให้นะแล้วปวดหัวมาให้นะครับ ระวังมีเรื่องเข้าใจผิดกับพี่น้องของท่านหรือกับเพื่อนของท่านด้วยนะหากบริหารจัดการตรงนี้ไม่ดีอาจจะต้องมีการตัดพี่ตัดน้องตัดเพื่อนไปเลยก็ได้นะเพราะอย่าลืมว่า อังคารตรงนี้มาจาก สัจจะนะครับสัจจะแปลว่าพี่น้องที่เกิดต่างกันมาสัจจะแปลว่าเพื่อน วินาศแปลว่าตัดขาดกันเลิกคบกันตัดพี่ตัดน้องตัดเพื่อนกันเลยเห็นไหม อย่างคาดไม่ถึงเพราะดาวราหูเล็งไงราหูยังคาดไม่ถึงไงนะครับเพราะเป็นดาวเจ้าอารมณ์อยู่แล้วนะดาวฉุนเฉียว นะครับนี่ต้องระวังนะ ต้องระวังเลยนะประการที่2ก็คือว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวสัตชะนะครับ ไปอยู่วินาศเนี่ยท่านต้องระวังคำพูดนะครับให้มากที่สุดเลยการไปพูดไปเจรจาเนี่ย หรือสมัยนี้การไปคอมเมนต์ในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยท่านต้องระวังให้มากนะครับนะ บางทีจะมีคดีความตามมานะครับถูกฟ้องหมิ่นประมาทนะครับอย่าลืมว่า มันไปอยู่ในภพวินาศนะครับนะวินาศแปลว่าคดีความนะครับระวังเอานะครับ นะครับ ต้องถือคติว่าฟังมีแต่ได้นะครับพูดมีแต่เสียนะครับนะถือคติง่ายๆนะครับช่วงเดือนนี้นะครับชาวลัคนากันนะครับนะ ประการต่อมานะครับ ข้อเสียประการที่3นะครับนะข้อเสียประการที่3ของดาวราหูเล็งกับดาวอังคารเนี่ยเดือนมิถุนายนนี้นะครับนะ ดาวอังคารที่อยู่ในภพวินาศนะวินาศว่าคดีความนะครับนะ ชาวลัคนากันบางท่านนะบางท่านนะที่มีคดีความนะครับเพราะมีดวงรวมดวงสาธารณะนะครับท่านต้องเข้าใจนะครับนะ ชาวลัคนากันบางท่านที่มีคดีความไม่ว่าท่านจะเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลยก็ตามนะครับนะ โดยเฉพาะยิ่งคดีเรื่องภาษีนะครับนะ คนที่มีคดีความเรื่องภาษีกฎหน่วยงานราชการเนี่ย ส่วนใหญ่คือกรมสรรพากรนั่นเลยครับนะบอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยก็ต้องอดทนนะครับนะแล้วดาวศุกร์ดาวการเงินตกภพมรณะด้วยจะแสดงผลเด่นชัดก็ข่าวนี้แหละครับนะครับ เพราะดาวศุกร์ดาวการเงินมรณะเนี่ยก็ทั้งเดือนนะครับนะทั้งเดือนเลยก็ต้อง บริหารจัดการให้ดีนะครับคือดาวดีมันก็ทำหน้าที่ดีไปนะครับ ดาวเสียมันทำหน้าที่เสียไปแล้วท่านจะต้อง Balance คือบริหารจัดการอะไรพวกนี้ให้มันดีนะครับ อย่าให้เรื่องที่มันเสียเนี่ยไปทำให้เรื่องที่มันดีอยู่แล้วเสียหายไปด้วยนะครับ ทีนี้ ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ15 มิถุนาเนี่ยกลางเดือนไปแล้วอันนี้กลางเดือนนะ ดาวอาทิตย์ย้ายไปตรงนี้นะครับ ทายดีนะครับนะ เรียกว่าทายวิธีที่ดีนะอาทิตย์กับพฤหัสนี่ก็คือว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีนะครับนะสนับสนุนมีงานสำเร็จในเรื่องการงานนะสำเร็จอย่างใหญ่เลย ลูกค้าตอบรับด้วยดีนะครับวันนี้ลูกค้าตอบรับด้วยดีเลย ดาวอาทิตย์ดาววินาศนะครับนะ อาทิตย์ดาววินาศเนี่ยโดยที่ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยมาอยู่ในภพการงานเนี่ย งานธุรกิจบางอย่างก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับสินค้าบริการอะไรที่มันเอาไปแล้ว เขาเสื่อมความนิยมไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องทิ้งไป ไปหาช่องทางสินค้าตัวใหม่หรือรูปแบบบริการแบบใหม่ๆมาสนองลูกค้านะครับเนี่ยก็ต้องแบบนี้แหละ อาทิตย์วินาศอยู่ในภพ การงานธุรกิจ วินาศ งานออนไลน์ครับสินค้าออนไลน์หาช่องทางออนไลน์ครับหรือถ้าทำออนไลน์อยู่แล้วก็ ทำออนไลน์รูปแบบใหม่นะครับนะพลิกแพลงเอานะครับจัดโปรโมชั่นอย่างนี้ นะครับต้องแบบนี้เลยนะครับวินาศนะวินาศก็แบบนี้แหละนะ หารูปแบบใหม่ๆอาทิตย์แปลว่าหน่วยงานราชการเห็นไหมอาทิตย์แปลว่าหน่วยงานราชการมาอยู่ในภพ การงานธุรกิจเนี่ยติดต่องานราชการเนี่ยบางทีมันก็ต้องวินาศวินาศแปลว่า อาจจะมี ค่าน้ำร้อนน้ำชาหรือ แบบคุยกันหลังไมค์อ่ะมันจะได้ราบรื่นขึ้นนะมันธรรมดานะครับนะครับ มันจะทำให้ไวขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ใช้มาแล้วนะครับ ไม่งั้นมันไม่ได้มันไม่ทัน สถานการณ์นะครับนะครับ อันนี้ก็คือดีอาทิตย์ย้ายมานี่ก็ดีนะ ดีไปกี่ข้อก็ผมก็พูดไปแล้วนะครับนะพูดไปแล้วทีนี้23 มิถุนายนโอ้โหสุดยอดเลยครับ23 มิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนนะดาวพุธย้ายออกจาก ราศีมิถุนภพการงานมาอยู่ในภพลาภะลาภะแปลว่าความสำเร็จรายได้ผลประโยชน์กำไรนะครับนะความได้เปรียบนะครับแน่ ตัวท่านก็จะมามุ่งเน้นให้ความสำคัญกับเรื่องของ การจัดหารายการ จัดเก็บรายได้มาเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับเพราะผลประโยชน์มันเกิดขึ้นแล้วมีรายได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ มีความสำเร็จแล้วเนี่ยก็มาเก็บเกี่ยวมาบริหารจัดการจัดรูปแบบ ในเรื่องของพวกนี้นะครับงานมีความสำเร็จนะครับ มีความสำเร็จเลยแล้วก็ เมื่ออาทิตย์ ก็ปล่อยให้เห็นไหมดาวคู่มิตรใหญ่นะ1 ปีมันจะมี1 ครั้งนะ และดาวคู่มิตรใหญ่อย่างนี้12 ปีจะมี1 ครั้งนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ12 ปีนะครับที่ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเนี่ยมาเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่ในภพ การงานธุรกิจเนี่ยโดยที่ไม่มีดาวดวงอื่นมาเล็งมาเบียนเลยนะครับนะเห็นไหม สุดยอดนะครับนะไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ปี2 ปี3 ปี 6-7 ปีที่ดาวคู่มิตรอย่างนี้จะมารวมกันที่แบบนี้นะครับที่พบการงานนะครับ12 ปีเท่านั้นนะครับ หรืออีก12 ปีข้างหน้าเนี่ยที่ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสจะมาอยู่ตรงนี้ มันอาจจะมีดาวอื่นมาเป็นดาวคู่ศัตรู มาร่วมหรือมาเล็งก็ได้เห็นไหมครับนะรู้คือว่าเดือนนี้ดีอันดับหนึ่งคือของคนราศีกันนะคือเรื่องงานธุรกิจนะครับนะ มี ดาวอาทิตย์นี้ก็เด่นดังอาทิตย์นี้อยู่ตรงนี้ก็ราชาโชคด้วยนะครับนะตำแหน่งราชาโชค พฤหัสตรงนี้ก็อะไรอุจจาวิราชใช่ไหมอุจจาวิราชมหาอุดอันนี้ก็อุจจาพิมุข <laughs> นะครับผมไม่ค่อยเน้นตำแหน่งนะผมเน้นดาวกับภพเรือนล้วนๆนะครับ ปิดท้ายด้วยดาวพุธนะดาวพุธมาอยู่ตรงนี้ก็คือพุธมาอยู่ตัวท่านน่ะตนุ พุธก็คือดาวประจำตัวดาวประจำตัวในภพลาภะลาภะก็ตัวท่านสำเร็จนะครับนะตัวท่านมีรายได้ตัวท่าน ได้รับผลประโยชน์นะครับ ลาภะว่ารายได้เสริมรายได้พิเศษ ลาภะว่าได้จำนวนมากนี่เห็นไหมดีหมดนะดีหมดเลยเรื่องงานธุรกิจอะไรดีหมดเลยความรักก็ไม่ได้เสียเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะไอ้อะไรเนี่ยไอ้ เสาเนี่ยเป็นดวงพินทุบาทดวงแตกอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับนะครับบางคนก็อาจจะมาดูว่าเฮ้ย ผมไม่ค่อยเล่นนะ ไอ้ดวงนำพลคุมพลขับพลอะไรพวกนี้นะ ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่หรอกนะผมก็มีมันตำรามันมีหลายระบบหลายเยอะนะบางคนก็ว่าไอ้ ดาว ลัคนาเนี่ยนำหน้าดวงดาวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 ราศีนะครับ7 ราศีมีดาวอยู่ตลอดเลยแล้วลัคนาท่านอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า ดวงนำพลนะครับนะแต่ผมไม่ค่อยเล่นหรอกมัน ทฤษฎีโหราศาสตร์มันเยอะนะครับ ผมไม่ค่อยเล่นพวกนี้หรอกนะครับ ผมจะเล่นดาวกับภพเรือนล้วนๆเอาละครับคำทำนายก็จบลงแล้วนะครับนะที่ทายไปนี้ก็เป็นคำทำนายสาธารณะนะครับ บางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงนะครับนะการดูดวงที่ดีสุดท่านจะต้องดูดวงแบบส่วนตัวนะครับดูดวงกับนักโหราศาสตร์ หมอดูที่ท่านศรัทธานะครับนะครับ อย่างผมก็รับดูนะถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์มานะครับอาชีพหลักงานหลักของจริงก็คือดูดวงส่วนตัวนะครับไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คลิปตัดไปนี่ก็จะเป็นลัคนาราศีธนูนะครับนะราศีธนู คือผมเนี่ยเกินวันที่15ไปแล้วเนี่ยวันที่15ของทุกเดือนคือวันสุดท้ายที่ผมจะทำคลิปนะครับ16เป็นต้นไปก็จะเริ่มทำคลิปของรอบเดือนใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ